สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะเนาะค่ะมื้อนี้นะคะฉบาก็เดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดปู่กู่แก้วนะคะเนาะซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับมาตามแนวทางต่องวดนะคะมาติดตามรับชมน้ำกันนะคะว่าปู่นะคะสิได้ฝากตอนพี่น้องเป็นตัวใดเน้นย้ำให้เป็นตัวใดนะคะ สามารถรับชมน้ำกันนะคะ ปู่ฝันดีบ่นะคะเลขธูปปู่ได้จุดละไปนะคะเนาะสามารถติดตามรับชมน้ำกันเลยนะคะเนาะ เขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางนะคะ จากทางช่องนะคะเนาะ เอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ มากราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการครับปู่
นมัสการครับปู่
เออเจริญพร
กราบนมัสการครับ
เจริญพรอยู่ดีมีสุขสุขคน มีสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนนั่นแหละไปใส่มาใส่ก็ขอ สุขมันมาอยู่ดี เป็นสุข นี่จังไดเอารับพรกันนี่รับอันนี้แล้ว
จ้ะปู่
รับพรสุขก่อน
รับพรเด้อค่ะพี่น้องแฟนคลับทางช่องเนาะค่ะเนาะ
<coughs> รับพรเด้อญาติโยมเอ้ย อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏการติอายุวาโนสุขัง พระลังสา
ส
ธุ
ส
า
ขอให้เจริญเจริญ
าธุธุ
ครับ
มาขายขึ้นในกิจการงานก็ได้ ไปจังใดมา
ครับ
เอาแนวทาง
ค่ะ
ฝนตกกับมาปู่
อีกบ่
ฝนตกก็มา
ก็มาเอาแนวทาง
อ๋อ
ค่ะปู่มาเอามาขอแนวทางนำปู่ฝากตอนเอฟ
เออเมื่อกี้นี่ก็วิทย์เนาะ
ซีคือเก่าล่ะปู่
ครับ
ค่ะ
อืม
บ่เป็นหยังล่ะปู่มีเข้ามีหลุด
แม่นก็วิทย์ไร
ค่ะ
อาจารย์อยู่ดอกว่า
หลุดหลายค่ะปู่งวดที่ผ่านมาปู่
เออ อืม
ฝนตกแห้งเนาะปู่
บ่แห้งปานใด
บอก
แม่น
ครับ
เดี๋ยวจังค่ะ
เอานี่แหละคือนี่ก็ได้
จ้ะมาลงเขียนนะปู่
เบิ่งเอาเป็นแนวทางให้เบิ่งมาดู
พี่น้องแฟนคลับทางช่องเพิ่นกัน โทรมาขอหมายเลขบัญชีปู่เพิ่นว่าบ่เลขบ่ถูกบ่เป็นหยังปู่ขอแต่ว่าได้ได้ร่วมเฮ็ดบุญสร้างหอระฆังนำปู่ค่ะ
เอ อสาธุโมทนาทานอนุโมทนาบุญนำแบบนั้นก็
จ้ะ
สาธุขอให้อยู่ดีเป็นสุขขอให้เจริญเจริญสุขสุขคนนะ
ค่ะ
ญาติโยมก็ได้ เป็น
ฝันดีบ่ค่ะปู่งวดนี้ปู่
มันฝันมันหวานฝัน
บ่ทันฝันเนาะค่ะเนาะ
จุดธูปอยู่ข้างบนจะเสียงคือ
อืมบ่ทันได้เสี่ยงเนาะปู่
เออเสียง
จุดธูปปู่จุดมื้อใดครับปู่
จุดมือวันศีลเมื่อกี้นี่ล่ะ
อ๋อวันศีล
เมื่อวานนี่
โอ้เมื่อวานเนาะปู่เนาะ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางครับของปู่กู่แก้วนะครับเด้อรอให้แอดเขียนตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยก่อนเด้อครับเด้อรอแป๊บหนึ่งครับ
อืม
ค่ะเบิ่งของปู่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งของปู่ก็อาจสิตัวน้อยไปจักหน่อย
ค่ะทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องแฟนคลับนะคะเนาะที่ว่าซอยปูนะคะสร้างหอระฆังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เลขธูปก็จุดแล้วแม่นบ่ปู่
จุดเลย
อืมครับ
เลขสูจุดเมื่อวานนี่เอาบ่
เอาเดี๋ยวแอดสิพา เอฟ ซี เด้อครับเด้อไปเบิ่งเลขธูปปู่
พวกเจ้าเลยเห็นดี
รอท่าแอดเขียนเลข
ก่อน
ปู่ให้มันแล้วก่อนตัวใหญ่กว่าเก่าครับ เดี๋ยวบ่าวกุ้งสิพา เอฟ ซี
ทำสู้ ครอบครัวของ พวก โยมละ ไว้มาหาร้อยกลับขึ้นไปหาล้านหาแสน
สาธุ
อืม ขอให้อยู่ดีเป็นสุขอยู่อยู่ขึ้นจังไดขอให้ ได้ดังใจของ ญาติโยมที่มีเป็น ศรัทธา จิตใส่ใจศรัทธาเบิกบาน ในท่าน ปัจจัยมาให้ผู้สร้างหอระหอกลังคั่ง บอกความใจอย่างไรก็ขอให้ คนนับถือลือหนาคือเสียงระฆังละดังก้อง อีกแล้ว คำบ่คือ
เป็นจั่งใดปู่มักมักตัวใดพิเศษปู่
คำ คำบ่คือเพิ่น ปานใดก็สิใครหาละแปดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสละ
นี่แหล้วเนาะปู่เนาะอุ้ยปู่อย่าว่าบ่คือเด้อปู่เก็ดเก็ดนี่
ผู้มัก มักส่วนตัวก็ได้
คือหลายสำนักอยู่ที่ปู่นี่เก็ดเก็ดนี่แม่นค่ะตัวเก่งเพิ่นพร้อมนี่ค่ะห้าลางหม้องนี่
แม่นบ่ แม่นบ่ ว่าปู่ก็ตัวเก่งของปู่แล้วเจ็ดเจ็ด
<laughs> ตัวเก่งของปู่คือกันติปู่
เออ
ปู่ว่าแต่เลขบ่
ก็
อันคือบ่คือเพิ่นติปู่
นั่นแหละมันมีเลขเบิ้ลเลขก็ว่าสิบ่คือเบิ้ลนั่นน่ะ
ค่ะ
เออมันมันเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดนี่ตัวเก่งเลยนั่นน่ะพอๆกันเลยรีบเอาไปเอามามันสู่เจ็ดเจ็ดทำบ่ได้ขนาดเจ็ดแปดนี่
ค่ะปู่
อืม เลขธูปก็ไปทายให้เพิ่นเบิ่ง
จ้ะปู่เดี๋ยวไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
พวกเจ้านี่มาทายก่อนหันเลขธูปกลายมันว่าในหมู่เลย
จ้ะปู่ โอ้ยบ่เห็นว่าทันมีคนใดบ่ปู่เลขธูปนี่อ๋อ
ยัง เลขธูปก็งามเด้อสุดนี้นะ
จ้ะงามอยู่ปู่
เบิ่ง เลขนี่มันนี่สิหลุดนี่คำ
ค่ะ เอาพี่น้องอันนี้ตัวใหญ่ๆแน่นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้อง
เลขธูปเอาเอาปากกาแดงไปยังเขียนเลขธูป เขียนตัวนั้น
ปูเพิ่นเห็นอยู่ดอก เพิ่นสิไปถ่ายถ่ายอยู่บนไหนเพิ่นเบิ่งอีกอยู่ปู
อืมไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
จ้ะ
ปูมาบ่คิดมากคักแต่ชุดนี้ก็ได้เลขธูปนี่ มาคักวะ เป็นจังบุญให้ญาติโยม
จ้ะ
แม่ก็ว่าเพิ่นมีโชคมีชัยบ่ ได้เพิ่นช่วยสร้างช่วยหยัง
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับนี่เป็นแนวทางตัวเลขของปู่กูแก้วประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้านะครับที่จะถึงนะครับ ครับปูวิ่งนะครับ เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดบนล่างเด้อครับเก้าเจ็ดบนล่างย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ ครับชุดสามตัวบนครับแนวทางของปูเฮามี เจ็ดแปดเก้า สี่เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับนี่คือชุดสามตัวบนนะครับ แล้วก็ชุดประกบปูสองตัวนะครับมีสี่หางนำกันพี่น้องมีเจ็ดแปด แปดเก้า เจ็ดเจ็ด สองเจ็ด ปูวงกลมไปที่เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ด ส่วนเลขถูกครับห้าสามสามครับห้าสามสามเด้อพี่น้อง นี่เป็นเลขถูกที่ปูจุดแล้วนะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขของปูขอกราบขอบคุณขอบคุณปูไปอย่างสูงครับที่เป็นสภาพบุญ เอฟ ซี ครับสาธุคร
เออ
สาธุค่
เจ
ับ
ะ
ริญพรขออยู่ดีมี
สาธุ
ทุกคน ขอมีโชคมีหมานแม่เนาะ
ครับ
ค่ะปูมันอีกปู
เออ
มานี่ดอกปู
ให้ให้
ค่ะสาธุค่ะ
เอฟซีโชคมาแล้วพ่อได้นั่นน้ำจิต
สาธุครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้บ่มีขายแล้วปูลอตเตอรี่นี่
น้ำใจเพิ่นน้ำ แม่นบ่
ค่ะสองเจ็ดนี่บ่มีขายแล้วปู
นั่นก็ตัวจริงมันคือกัน
อืมค่ะ
สองเป็นตัวแลนน้ำ
ค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นเลขธูปนะคะ ของปูนะคะเนาะกะงามเนาะพี่น้องเนาะค่ะห้าสามสามนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ ตัวเลขชัดเจนดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นแนวทางฝากตอนนะคะเนาะค่ะปูว่านะคะพึ่งจุดนะคะวันพระนะคะกับเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะพึ่งจุดเมื่อวานนะคะ พี่น้องก็ลองแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะ เบิ่งนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบจังตามบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องคะ แนวทางของปูนะคะ พี่น้องก็บ่ต้องรอนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าปูให้โค้งเดียวแล้วเลยพี่น้องคะ ตัวเลขแนวทางของปูนะคะบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชุดสองตัวมีอยู่สี่คู่นะคะเจ็ดแปดนะคะแปดเก้านะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะคะ ปูฟันเน้นไปที่เจ็ดแปดนะคะกับเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ เป็นแนวทางนะคะ ฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ให้พี่น้องสุขหมานสุขุสุขคนด้วยค่ะเด้อสวัสดี